สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเป็นตัวแทนจากทาง Samsung นะคะจะมาเชิญชวนพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นการ Trade in เครื่องหรือว่าเป็นการ ซื้อเครื่องเก่าซื้อเครื่องใหม่แลกเครื่องเก่านะคะ วันนี้จะมาบอก แปด ขั้นตอนนะคะในการ Trade in ที่ง่ายๆนะคะ คุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำที่บ้านก็ได้นะคะ เราจะมาบอกขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะของคุณลูกค้าเนี่ยที่จะมา Trade in เครื่องนะคะ เราก็ดูว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยเป็นอ่า Android หรือว่าเป็น iOS นะคะ เราก็ดูว่าเราสามารถนะคะปลดล็อกออกจาก iCloud หรือว่า Google Account ได้หรือไม่นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็เช็คดูตัวเครื่องนะคะว่าสามารถเปิดเครื่องนะคะ เข้าหน้าจอ Home ได้หรือไม่ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็เช็คหน้าจอดูนะคะว่าหน้าจอมีปัญหาหรือไม่นะคะ มีจอขึ้นเป็นสีเขียวไหมอ่าหน้าจอมืดไหมหรือว่าอ่าหน้าจอกระพริบไหมนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็เช็คหน้าจอด้านหน้าหรือว่ากระจกด้านหลังนะคะ ว่ามีรอยแตกรอยร้าวไหม แล้วก็ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็เช็คระบบสัมผัสนะคะ มีปัญหาไหมนะคะ โดยการเราใช้มือทัชสกรีนเช็คดูได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เราก็เช็คดูว่าหน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีปัญหางอหรือไม่นะคะ หรือว่าตัวเครื่องโทรศัพท์เนี่ยงอไหม ขั้นตอนที่เจ็ด เราก็จะมาเช็คในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกนะคะ ว่าโทรศัพท์ที่จะมา Trade in เนี่ยสามารถโทรเข้าโทรออกได้ปกติไหมนะคะ ยกเว้นนะคะที่เป็นแท็บเล็ตหรือว่าแท็บเล็ตที่เป็น Wi-Fi นะคะ อันนี้ไม่ต้องเช็คค่ะ ขั้นตอนที่แปดนะคะ เราก็มาเช็คดูว่าตัวเครื่องเนี่ยอ่าล็อกหรือไม่นะคะ อาจจะเป็นล็อกซิมหรือว่าล็อกต่างๆ อันนี้เราก็เช็คให้คุณลูกค้าดูนะคะ สำหรับการ Trade in เครื่องนะคะ คุณลูกค้าที่คุณลูกค้าเข้าระบบ แปด ขั้นตอนไปเมื่อตะกี้ที่เบียร์บอกแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็เช็คนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะจะมา Trade in เครื่องแล้วก็ซื้อเครื่องในราคาตัวเครื่องที่เป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ ตอนนี้ทางช่องทาง True นะคะ ก็เข้าร่วมกับ Samsung นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Trade Up Trade up เพิ่มให้นะคะ สองพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะมา Trade in เครื่องแล้วซื้อเครื่องเป็นรุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ ทางด้าน Samsung กับ True นะคะ เขาโคลกันนะคะ ก็จะมีเป็นการ Trade up นะคะ เพิ่มเงินให้ในส่วนของตัว ซื้อ เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ เพิ่มอีก สองพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าถ้ามาเทรดเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะมีกล่องหรือว่าไม่มีกล่องตัวนี้ไม่มีปัญหาต่อการประเมินราคานะคะ เราประเมินราคาเสร็จแล้ว เสร็จ แปด ขั้นตอนนี้คุณลูกค้าก็จะได้เป็นเกรด A หรือว่าเกรดเกรด A A บวกเลยค่ะ เดี๋ยวตัดไปดูที่ขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ลิงก์นะคะ กดไปที่ลิงก์ Remove นะคะ จะให้เราเลือกจังหวัดนะคะ เราอยู่จังหวัดไหนเราก็ใส่ไปเลย เริ่มเลยนะคะ วันนี้ก็จะเทรดเป็นตัว iPhone สิบเอ็ด นะคะ เริ่มแรกเขาก็จะถามความจำของเครื่องนะคะ ว่าความจำเท่าไหร่ อันนี้เราก็จะใส่ไป หกสิบสี่ จิกนะคะ คำถามขั้นตอนแรกนะคะ โทรศัพท์สามารถเปิดได้หรือไม่ เราก็ใส่ไปว่าได้นะคะ ออกจากระบบ iCloud หรือ Google iCloud ได้ไหม เราก็ตอบว่าได้นะคะ โทรศัพท์มีรอยขีดข่วนหรือเปล่า มีก็ตอบว่ามีนะคะ ไม่มีเราก็ใส่ว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ซื้อเครื่องจากที่ไหนก็ต้องเป็นประเทศไทยนะคะ ปัญหาของโทรศัพท์มีไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็ใส่ว่ามี ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็เลื่อนมาตรงคำว่าไม่มีเลยค่ะ อุปกรณ์เสริมที่คุณไม่มีนะคะ ของคุณลูกค้า ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์เสริมครบนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ เราก็ติ๊กแค่ว่าไม่มีกล่องโทรศัพท์ก็ได้นะคะ มีกล่องหรือว่าไม่มีกล่องไม่มีผลต่อการประเมินเครื่องนะคะ เราก็กดดูเสนอราคาเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ เราจะได้รับซื้อในราคาจะอยู่ที่สูงสุดก็จะเป็นในส่วนของเกรด A นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่จะเทรดเครื่องแล้วจะซื้อเครื่องใหม่เป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Series วันนี้นะคะ เราจะได้ราคา Trade up นะคะ เพิ่มอีก สองพัน บาทนะคะ จากปกติก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ก็จะได้บวกเพิ่มไปอีก สองพัน บาท ถ้าคุณลูกค้าซื้อเป็น Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ เราก็กดนัดหมายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็นการจองที่คุณลูกค้าได้รับเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ชื่อนามสกุลอีเมลนะคะ เป็นทางเลือกนะคะที่เขาจะจองกับเรานะคะ แล้วก็ยืนยันการนัดหมายแล้วเราก็ไปที่หน้าสาขาได้เลยค่ะ